ปลุกวิญญาณนักธุรกิจในตัวคุณ อืม ไหนใครยังไม่รู้ตัวเองบ้างว่าตัวเองก็เป็นนักธุรกิจ ยกมือขึ้น เออ ยกเองก็ได้นะคะ เพื่อครูไม่เห็นนะ เออ วันนี้ครูก็มาพร้อมกับความตลกปนฮานิดนึง แต่มีสาระแน่นอนนะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจ เออ เข้าใจว่าฉันก็ทำสวนหรือเปล่า ทำนาหรือเปล่า หรือเป็นพนักงานประจำ หรือบางคนเนี่ยได้กินเงินเดือน บางคนก็ได้แค่เป็นรายวัน วันละสามร้อย สามร้อยกว่าบาท อย่างนี้มันจะเป็นนักธุรกิจได้ไง ครูมุกกี้นี่โกหกหรือเปล่า เออ โม้หรือเปล่าว่าทุกคนมีจิตวิญญาณนักธุรกิจ อ่ะ งั้นครูบอกนะว่า ถาม วันเนี้ย สมมติว่าทำอะไรก็แล้วแต่ อ่ะ ยกตัวอย่างเป็นพนักงานประจำแล้วกัน มีรายได้มีเงินเดือนถามว่าวันนี้คุณไม่ใช่นักธุรกิจเหรอ ถ้าหากว่าคุณไม่มีความสามารถ บริษัทเขาจะรับเราเข้าทำงาน แล้วเขาจะจ่ายเงินเดือนให้กับเราเหรอคะ และไอ้เงินเดือนที่เขาจ่ายให้กับเรามันคือจ่ายค่าอะไร ค่าความสามารถของเราที่เราไปช่วยรันธุรกิจในบริษัทเขาให้เขามีรายได้ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนเข้าใจหรือยังว่าเราทุกคนนั่นแหละที่เป็นนักธุรกิจและมีจิตวิญญาณของนักธุรกิจ จิตวิญญาณนักธุรกิจทุกคนเนี่ยบางทีเนี่ยเราอะถูกจำกัดในคำพูดไง เราก็เลยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเราทุกคนคือนักธุรกิจนะคะ บางคนเนี่ยเราไปถูกจำกัดตรงไหน ไปจำกัดว่า เออ เราเป็นแม่ค้า เราเป็นคนขับรถขนส่ง อ่า ขับรถนักเรียน เราเป็นคนรับจ้าง แม้กระทั่งบางคนก็บอกว่าฉันน่ะเป็นแค่แม่บ้าน เลี้ยงลูก สามีทำงาน ไม่ใช่นักธุรกิจ แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกๆคนเป็นนักธุรกิจค่ะ แม้กระทั่งแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน ถามว่าวันนี้ธุรกิจของแม่บ้านที่เลี้ยงลูกที่บ้านคืออะไร ก็คือการดูแลครอบครัวให้มีความสุข นี่คือหน้าที่ของเรา คือธุรกิจของเรา เมื่อเราทำตรงนี้ให้ดี สามีเราที่เขาไปทำงานข้างนอกกลับมาเนี่ย เขากลับมาเจอบ้านที่มีความอบอุ่น เจอบ้านที่มีแต่ความรัก เออ มีความใส่ใจจากภรรยา มีลูกน้อยรอทุกวันอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยแหละค่ะ มันคือธุรกิจของเราที่ประสบผลสำเร็จแล้ว ถ้าเราทำธุรกิจที่เรามีอยู่ หน้าที่ของเรามีอยู่ทุกวันนี้ให้ดี ทุกๆสิ่งทุกอย่างมันก็จะเจริญงอกงามตามเราด้วย อย่างที่ครูพูดไปแล้วว่า บางทีอ่ะเรามาจำกัดกับคำพูด เช่น เอ่อ พนักงานกินเงินเดือน หรือ เอ่อ เงินเดือน เงินวัน อะไรอย่างเงี้ย เวลาเรามาคิดคำว่าเงินเดือนเรารู้สึกยังไงเงินเดือนก็คือเดือนนึงออกมาใช้ ใช้แล้วก็หมด หมดแล้วเดือนหน้าเอาใหม่ อ่ะ รายวันยิ่งหนัก บางคนเข้าใจว่า อ๋อ ฉันไม่ได้เป็นพนักงานเงินเดือน ฉันหนักเลย ฉันเป็นแค่พนักงานรายวันที่เขาจ้างเป็นวันๆ ก็รายได้ก็มีแค่วันๆ ใช้หมดไปวันๆก็หมดแล้ว เนี่ย เพราะเราเอาความจำกัดทุกอย่างมาจำกัดชีวิตเรา ให้เราไม่ได้แสดงศักยภาพจริงๆของเราออกมา แต่ครูจะบอกให้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนมีศักยภาพและมีจิตวิญญาณของเจ้าของธุรกิจ มีจิตวิญญาณของนักธุรกิจเต็มตัวอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อ่ะสมมติว่าเราอ่ะทำงานอยู่ในบริษัทใช่ไหมคะ เราอย่าให้คำว่าบริษัทจำกัดมาจำกัดชีวิตเรา คุณรู้ไหมคนหลายๆคนน่ะแม้กระทั่งเจ้าของกิจการน่ะเขายังเอาคำว่า จำกัดมาจำกัดตัวเองเลยครูมุกกี้อ่ะเคยเป็นคนนึงตอนแรกที่เราแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะออกจากงานมาเพื่อมาเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมแต่ทำไมทำไปทำมาไอ้บริษัทเนี่ยมันมาจำกัดเราด้วยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะคนอื่นที่เป็นลูกน้องเรานะแต่มันมาจำกัดเราที่เป็นเจ้าของด้วยจำกัดยังไงรู้ไหม นอนเร็วไม่ได้นะคะต้องนอนดึก นอนดึกเพราะอะไรนอนไม่หลับธุรกิจจะเป็นยังไงเดือนนี้จะเป็นยังไงรายได้จะพอไหม เออจะมีเงินจ่ายพนักงานไหมจะมีเงินจ่ายตัวเองไหมถึงเวลามาสิ้นเดือนจะมีเงินพอจ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายทุกอย่างหรือเปล่านั่นบริษัทมาจำกัดอีกเห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันถูกความจำกัดจำกัดไปหมดซักทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยดังนั้นวันนี้เปลี่ยนใหม่นะคะชื่อแซ่อะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องคิด รู้อย่างเดียวว่าใจเราใหญ่แค่ไหนรู้อย่างเดียวว่าใจเรามีจิตวิญญาณของนักธุรกิจแค่ไหนแค่นั้นพอ เอออ่ะอย่างตอนนั้นอ่ะเคยมีน้องคนนึงมาปรึกษาครูเพราะว่าน้องเขาทำงานประจำที่กินเงินเดือนเขาก็บอกว่าเนี่ยนายนะให้งานทำนู่นนี่นั่นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเงินเดือนแค่เนี้ยทำแค่เนี้ยแหละ ไม่อยากทำเยอะทำแค่พอเงินเดือนแล้วครูเนี่ยก็เลยแนะนำน้องเข้าไปว่าน้องเชื่อไหมคะว่าถ้าศักยภาพน้องมีแค่ไหนอ่ะน้องเปล่งมันออกมาให้เต็มที่ เราเราตัวเองเนี่ยเปรียบตัวเองเปรียบเสมือนต้นไม้ที่อยู่ในกระถางวันหนึ่งอ่ะถ้าเราโตอ่ะโตกว่ากระถางยังไงซะเจ้าของเขาก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ให้เราอยู่ดีเพราะกระถางนั้นมันอยู่ไม่ได้สำหรับเราแล้วคุณเชื่อนะคะคุณแสดงศักยภาพของคุณที่คุณมีเพราะนี่คือธุรกิจของคุณคุณอย่าคิดว่าการกินเงินเดือนแค่นี้ไม่ใช่ธุรกิจนะเงินเดือนของคุณมันคือธุรกิจถ้าคุณยิ่งเปล่งออกไปมากแค่ไหนสร้างบารมีของคุณในที่ทำงานมากเท่าไหร่ยังไงเขาก็เห็นพอเขาเห็นคุณทำให้บริษัทเขาพัฒนาขึ้นสิ่งที่ได้คุณก็ได้คุณอย่ามองว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานแต่จริงๆแล้วคุณทำธุรกิจที่มีการ partner ซึ่งกันและกันคุณทำดีคุณโตยังไงเขาก็เปลี่ยนกระถางให้คุณแน่นอนเออเราอย่ามาจำกัดจำเขี่ยของตัวเองไว้ว่าต้องได้แค่นี้มีแค่นี้เท่านี้ไม่จริงค่ะคนที่เขาเติบโตเนี่ย เขาเขาเนี่ยจะแสดงศักยภาพออกมาให้มากมากกว่าที่เขาได้รับแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาจะได้รับสิ่งที่มากและยิ่งใหญ่เช่นนั้นกลับมาเหมือนกันเราพูดถึงว่าคนที่กินเงินเดือนแล้วแล้วคุณจะบอกให้นะว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ถูกจำกัดก็คือคนที่เป็นเจ้าของเองและคนที่เป็นระดับหัวหน้า คำว่าจำกัดของเขาเอาบริษัทมาจำกัดอีกตรงไหนตรงที่ว่าเขาไปจำกัดความคิดเห็นของผู้อื่นเพราะเขาหมดแต่คิดว่าฉันอยู่ในระดับนี้แล้ว ฉันจะไม่ฟังความคิดเห็นของใคร เพราะท่านฉันฟังแล้วเนี่ย มันจะมารบกวนฉันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เรานะคะ ควรที่จะฟังความคิดเห็นของเขา เพราะคนที่ฉลาดคืออะไรรู้ไหม คนที่ฉลาดคือคนที่สามารถให้คนที่เก่งกว่ามาช่วยเราทำงาน ให้ธุรกิจของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าคนฉลาด และฉลาดเนี่ยไม่ได้หมายถึง อะไรรู้ไหม ฉลาดบางคนจะเข้าใจว่า เอ้ย ต้องอัจฉริยะหรือเปล่า ไอ คิว สูง เรียนได้เกรด เอ ตลอดเลย ได้ต้องสามกว่านะ เออ เขาถึงจะเรียกว่าฉลาด อันนี้อาจจะฉลาดในสิ่งที่เขาเรียนค่ะ อันนั้นก็เรียกว่าฉลาด แต่ฉลาดในการทำธุรกิจของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำตำแหน่งไหนทำอะไรก็แล้วแต่ ความฉลาดของเราก็คือฉลาดทางอารมณ์ เราต้องมีความฉลาดในอารมณ์ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องเป็นผู้ฟัง ทั้งผู้ฟังและผู้รับ เวลาเรารับสารอะไรมา เราก็รับมาใช่ไหมคะ ใช้ได้ไม่ได้ระวังไว้ก่อน แต่คุณเชื่อเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา มันคือวิตามินและอาหารเสริมของเราแน่นอน มันคือวิตามินและอาหารเสริมของเราแน่นอน เพียงแต่ว่าเวลาไหนที่เราจะหยิบวิตามินอันนั้นขึ้นมากิน ดังนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ทีนี้ถ้าเราไม่ฉลาดทางอารมณ์มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้นำหรือการที่เราจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือจะเป็นครอบครัวก็แล้วแต่ บางทีเราได้ยินเลยมาเราหยุดแป๊บหนึ่ง หยุดฟัง ฟังทั้งเขาแล้วฟังทั้งความคิดเราว่ามันใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่หรืออะไรก็แล้วแต่วางไว้ก่อนไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ใช่หรือไม่ใช่ ไม่มีอะไรที่ถูกหรือไม่ถูก มันแค่ว่าถูกเวลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง เออ มันอยู่ที่ว่ามันถูกเวลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้ามันยังไม่ถูกเวลาเราก็แค่วางไว้ อืม แล้วเมื่อวานเนี่ยนะครูได้ไปอ่านหนังสืออันนึงของเอ่อรอนนาเบิร์นนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วว่า Secret อะไร อ๋อ น่าจะเป็น The Magic มั้ง เออ ครูเพิ่งอ่านไปได้หน้าแรก แต่มันดีมากเลย มันดีตรงไหนรู้ไหม มันมีอยู่คำนึงที่เขาบอกว่ามันเป็นเอ่อวารสารมั้งของนักบุญที่ชื่อท่านแมทธิวอะค่ะ เออ เป็นวารสารเป็นเอ่อของคริสตจักรอะไรเงี้ย ครูอ่านแล้วครูรู้สึกว่าเออ มัน มันดีนะ จริงๆมันแฝงด้วยอะไรบางอย่าง เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะในหนังสือนะ เพราะครูไม่ได้จดมาหมด เขาบอกว่าผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ และผู้ที่มีน้อยก็จะถูกริบแม้กระทั่งสิ่งที่มีน้อยนั้นหมดไปด้วย เออ แล้วอันเนี้ยคุณรอนนาเบิร์นเนี่ยเขามีพูดมาว่าหลายๆคนที่ได้อ่านบทความนี้ บางคนไม่เข้าใจไปตีความหมายว่า เอ ทำไมโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม ทำไมคนที่มีอย่างเหลือเฟือก็มีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ทำไมคนที่มีน้อยอยู่แล้ว และยังบอกว่าจะถูกริบสิ่งแม้กระทั่งสิ่งที่มีน้อยเนี่ยออกไปด้วย จริงๆแล้วความหมายมันแฝงอย่างนี้ค่ะทุกคน ความหมายมันคือการที่เราอ่ะใส่ใจรายละเอียด และการสำนึกรู้คุณ สำนึกรู้คุณมันเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เขาบอกว่าเมื่อมีมากแล้วมันจะมีมากขึ้นอย่างเหลือเฟือ ก็ตรงที่ว่าเมื่อเราสำนึกรู้คุณอ่ะเราจะมีความรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายรอบตัวเรา ขอบคุณทุกคน ขอบคุณสัตว์ ขอบคุณ เอ่อผู้คนมากมายหรือสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันมีมากแล้วมันเหลือเฟือ และอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะมาเปรียบเปรยให้ฟังนะคะ นั่นก็คือว่าเมื่อเราสำนึกรู้คุณอ่ะ เราจะเห็นคุณค่าทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราเห็น เมื่อเราที่เราเห็นคุณค่า สิ่งที่เราทำคืออะไรไหม เรามักจะตอบแทนออกไป ผู้ที่สำนึกรู้คุณจะเป็นผู้ที่ตอบแทนและให้ออกไปเสมอ และผู้ที่ให้อย่างสม่ำเสมอ ให้จนเป็นนิสัย ผู้นั้นจะได้รับการตอบกลับมาอย่างคณานับไม่ถ้วน และการให้เนี่ยที่ครูพูดเสมอ การให้คืออะไรคะ การให้มันคือการที่เรามีอยู่แล้ว เราเต็มอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีสิ่งสิ่งนั้น เราจะให้ใครไม่ได้เลย หลายๆ ครั้งหลายๆทีที่ครูมุกกี้ก็พูดเสมอว่า การให้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นทรัพย์สินหรือเงินทอง ให้อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่แล้ว ให้รอยยิ้ม เออ ให้วิชาความรู้ เรารู้อะไรมา เรามาไลฟ์ เรามาทำคลิปบอกคนอื่นก็ได้ นี่ก็คือการให้ ให้ความจริงใจ ให้เสียงหัวเราะ ไปไหนก็แจกความโชคดีให้ผู้อื่น โชคดีคือยังไง เห็นเขาเป็นในแบบเขาที่เขาเป็น ยินดีในสิ่งที่เขาเป็น ชื่นชมในสิ่งที่เขาได้ แม้กระทั่งเราอาจจะอยากได้สิ่งนั้นด้วยก็ได้ แต่เรายังไม่มี ไม่เป็นไร เราชื่นชมยินดีกับเขา ก็เท่ากับว่าเราอะได้รับความรู้สึกเช่นเดียวกับเขา ก็คือการมีแล้วและเป็นแล้วต่างหาก เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่า ข้อเท็จจริงของคำว่าสำนึกรู้คุณ บางคนนะไม่ไม่เข้าใจ เข้าใจแค่เผินๆว่าสำนึกรู้คุณก็คือแค่การขอบคุณ ขอบคุณนะมันใช่ค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราขอบคุณใครอย่างหนัก เราซาบซึ้งใจที่เขาทำอะไรให้เราอะสิ่งที่เราจะทำคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะให้เขากลับ ให้เขาให้มาก เหมือนกับที่เขาให้เรา เนี่ยแหละ คือการแสดงการสำนึกรู้คุณ เรารู้หรือยังคะว่าเมื่อเรายิ่งให้ออกไป เรานั่นแหละที่ยิ่งเพิ่มพูน เพราะเรายิ่งให้แสดงว่าเรายิ่งมี ให้อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ ให้ให้ให้ ฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ แต่ต้องให้ในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง อย่างที่ครูบอกไง ยิ้มก็ได้ จริงใจก็ได้ ชื่นชมยินดีก็ได้ แบ่งปันสิ่งที่เรากินอยู่ให้เขาก่อน เวลาเนี่ยอะธุรกิจของคำแม่บ้านพอดีครูเพิ่งนึกออก คนที่เป็นแม่บ้าน คนที่เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านและสามีไปทำงานนะ รู้ไหมคะหน้าที่ในธุรกิจของคุณคืออะไร ใส่ใจและให้ความรักกับผู้อื่น แล้วคุณให้อะไรในเมื่อเอ้ยฉันไม่ได้หาเงิน สามีเป็นคนหาเงิน คุณให้ได้ ให้ความรัก ให้ความใส่ใจและดูแลเขา อาหารที่เราทำเสร็จหรือเราทำไม่เป็นเราไปซื้อมา วางอยู่ข้างหน้า ตักสิ่งที่สามีชอบให้เขาก่อน ตักสิ่งที่ลูกชอบให้เขาก่อน ให้เขากินก่อนที่เราจะใส่ปากตัวเอง รู้ไหมคะ เวลาที่เราให้ผู้อื่นก่อนที่เราจะให้ตัวเองอ่ะ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าเราอ่ะมีอย่างเหลือเฟือ ไม่มีการจำกัด ไม่มีความจำกัดใดๆทั้งสิ้น เพราะเราสามารถแบ่งปันสิ่งที่เรายังไม่ได้กิน ทั้งๆที่เราก็หิว แต่เราให้คนอื่น นั่นแสดงว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันยังมีเหลือสำหรับเรา แล้วเราก็อิ่มแน่นอน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันจะทำให้คนน่ะ ยิ่งมีอยู่อย่างเหลือเฟือ มีอยู่อย่างไม่จำกัด ลองไปทำดูนะคะ แค่เล็กๆน้อยๆ หยิบยื่นออกจากตัวเราออกไป แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ทีนี้ และอีกประเด็นนึงล่ะ ที่เขาบอกว่า แล้วคนยิ่งมีน้อย ก็จะถูกริบ สิ่งที่มีน้อยนั่นน่ะไปด้วย เพราะอะไร ต่อให้เรามีเงินในกระเป๋าเยอะมากแค่ไหน ถ้าใจเราข้างในมันไม่อิ่ม ไม่พอ เราจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีน้อย มันยังไม่พอ สิ่งที่เราจะทำคืออะไร เอา เอา บางทีความปรารถนาของเราอาจจะกลายเป็นความโลภที่ไปเบียดเบียนคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราเบียดเบียนผู้อื่น สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือการเบียดเบียนตัวเองเช่นกัน เพราะเราไม่ได้รักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเอง เราจะไม่เบียดเบียนใครเลย เออ ถ้าเรารักตัวเอง เราจะมีแต่ความปรารถนาดีให้ผู้อื่น ดังนั้นวันนี้นะคะ เรามีเท่าไหร่ไม่สำคัญ เราไม่ต้องมองว่ามันมีน้อย แต่ให้เราขอบคุณสิ่งที่มี แล้วสิ่งที่ยังไม่มา มันจะมาหาเราอย่างเพิ่มพูนแล้วมากๆด้วย เออ วันนี้ครูมีทริคจากหนังสืออีกสองเล่ม แต่ครูจำ จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ เพราะว่าครูไม่ได้อ่านทั้งหมด แต่ครูพอจับใจความได้ เป็นของคนญี่ปุ่น เออ แล้วเขาพูดเรื่องนี้เหมือนกัน เขาพูดเรื่องว่า จำชื่อหนังสือได้ว่า เอ่อ สร้างเงินเหรียญให้เป็นเงินล้านเล่มหนึ่ง แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือรวยได้ด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว แต่ครูอ่านสองเล่มนี้แล้วนะ ครูเข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือการใส่ใจรายละเอียดและการสำนึกรู้คุณ เขาบอกว่าไงเลยไหมคะ คนรวยในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาวๆ เขาจะไม่ใช้กระเป๋าสตางค์ใบที่มันพับ จริงๆแล้วกุศโลบายมันคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน จริงๆมันไม่เกี่ยวว่ากระเป๋ามันจะยาวหรือกระเป๋ามันจะพับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า เพราะเขาเห็นว่าถ้าเงินเนี่ยถูกไปใส่กระเป๋าที่มันพับเนี่ย เขาจะรู้สึกไม่สบายใจ ที่ ที่เงินมันยับ เงินมันถูกพับอยู่ เออ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าใบยาวเนี่ย สตางค์เนี่ยใบอะแบงก์อะมันจะอยู่อย่างสวยงาม มันจะถูกเรียงกันอยู่ซ้อนๆๆๆกันอย่างนี้ นั่นแหละมันคือสิ่งที่เขาให้การใส่ใจและสำนึกรู้คุณ และอีกเล่มนึงที่บอกว่าสร้างเงินเหรียญให้เป็นเงินล้าน คนคนนี้เขาทำงานเขาธุรกิจเขาก็คือการดูแลนักธุรกิจที่ใหญ่ๆในญี่ปุ่น เออ เขาเป็นสำนักงานบัญชี แล้วเขาก็มาสังเกตดูว่า ลูกค้าเขาที่เป็นนักธุรกิจที่มีเงินเยอะๆเนี่ย เขาไปถามทุกคนเลยว่าถ้าคุณเจอเหรียญหนึ่งอ่ะตกอยู่ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกี่เยนก็แล้วแต่เนี่ย พวกเขาจะเก็บไหม เขาตอบโดยไม่คิดเลยว่าเขาเก็บเหรียญพวกนั้น แล้วเขาจะเก็บมาละทนุถนอมอย่างดี แล้วก็ไปใส่รวมกับเพื่อนๆของเขา อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกอีกว่ามันคือการสำนึกรู้คุณค่ะ มันคือการเห็นค่าในสิ่งที่หลายๆคนมองไม่เห็น ให้ค่าแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆ เมื่อเราให้ค่ากับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ให้ค่ากับเพื่อนร่วมงาน ให้ค่ากับแม้แต่พนักงานฝ่ายผลิต ถึงแม้เราจะอยู่สูงกว่าเขา แต่เมื่อเราให้ค่าเขา เราคือเพื่อน เราคือ partner กัน คุณเชื่อเถอะว่าธุรกิจของคุณจะเติบโต และไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือทำงานขับรถขนส่ง หรือแม้กระทั่งชาวสวน ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าวันนี้ขอแค่คุณดูแลธุรกิจของคุณ เพราะนั่นคือธุรกิจของคุณ แล้วใส่ใจมัน แล้วส่งมอบมันให้กับลูกค้าของคุณ อย่างดี ทนุถนอมมัน เชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เขารับรู้ได้ เวลาที่เขากินเขาก็จะรู้สึกถึงรสชาติของมันว่าเราตั้งใจทำให้เขา แล้ววันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับเข้ามาหาเราอย่างเพิ่มพูนมั่งคั่งและเหลือเฟือค่ะ วันนี้ครูก็พูดจนครบจบทุกประเด็นแล้วนะคะว่าปลุก วิญญาณนักธุรกิจในตัวคุณ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะคะว่าทุกคนมีวิญญาณนี้อยู่ แล้วก็ปลุกมันขึ้นมาเรื่อยๆบ่อยๆ เห็นศักยภาพตัวเองว่าเรายิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วระเบิดมันออกไปเลยค่ะ โดยเฉพาะระเบิดบารมีนะ เออ ระเบิดบารมีนี่ทำอะไร บารมีสำหรับครูคืออะไรรู้ไหมคะ บารมีสำหรับครูก็คือการที่เรารู้จักที่จะ รับฟัง อืม เท่านั้นเอง คำว่ารับฟังมันดียังไงอะ การที่เรารับฟังเราจะเป็นคนที่ฉลาดทางอารมณ์ พอเราฉลาดเราจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ บารมีก็คือฉลาดทางอารมณ์นั่นเองค่ะ พอเราฉลาดทางอารมณ์ เราจะเอาทุกอย่างอยู่หมดเลย ไม่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะคืออะไร แต่มันจะคือสิ่งที่ดีและเป็นต้นไม้ที่งอกงามสำหรับคุณเท่านั้น เออ งั้นวันนี้ครูก็ มาคุยกับพวกเราจนจบครบทุกอย่างแล้วก็สบายใจแล้วที่วันนี้ครูได้มาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ครูเติบโตมาวันนี้ และคนที่เขายิ่งใหญ่รวยระดับโลกของญี่ปุ่นเขาก็ทำกันแบบนี้ วันนี้ครูก็ได้มาบอกทุกคนแล้ว หวังว่าทุกคนนะคะจะเห็นศักยภาพของตัวเอง และระเบิดศักยภาพนั้นออกมา ให้โลกรู้ว่าฉันเนี่ยแหละคือนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ เออ ที่ส่งมอบสินค้าและของดีๆออกไปกับผู้คนทั่วโลก เย้